สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
19 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ที่ศาลปกครองกลาง นายศรีสุวรรณจันยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ได้เดินทางมายื่นคำฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ฐานใช้อำนาจโดยมิชอบ และละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ กรณีร่วมกันเอื้อประโยชน์ให้นช.ทักษิณได้สิทธิพิเศษไปนอนในห้องหรูโรงพยาบาลตำรวจ โดยเพิกเฉยต่อการบังคับใช้กฎกระทรวง และระเบียบต่างๆของกรมราชทัณฑ์ รวมทั้งการออกระเบียบให้ผู้ต้องขังออกไปคุมขังที่บ้านได้ ทั้งๆที่กฎกระทรวงไม่เคยกำหนดให้สามารถออกไปคุมขังที่บ้านได้ ถือเป็นการใช้อำนาจเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้หลังจากที่นายทักษิณเดินทางกลับมารับโทษจำคุกในประเทศ หลังจากที่หนีฟังคำพิพากษาไปกว่า 17 ปี แต่พอกลับมาจะเข้าคุกผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 4 ต่างใช้อำนาจต่างกรรมต่างวาระในการช่วยเหลือ โดยใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบ หรือกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือโดยไม่สุจริต หรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ร่วมกันอนุญาตให้นช.ทักษิณไปนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจอย่างผิดกฎหมายมานานจนจะครบ 120 วันแล้ว อย่างไรก็ตามพรบราชทัณฑ์ 2560 มาตรา 55 กำหนดไว้ชัดเจนว่า กรณีที่กรมราชทัณฑ์จะอนุญาตให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้ จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือโรคติดต่อเท่านั้น แต่นช.ทักษิณตามคำแถลงของกรมราชทัณฑ์และแพทย์ต่างๆ มิได้เข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดการอนุญาตให้นช.รายดังกล่าวออกไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจ จึงเป็นข้อพิรุธที่สังคมจับได้ ซึ่งต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเท่านั้น จึงจะเป็นที่ยุติ นอกจากนั้นยังมีการออกระเบียบอนุญาตให้ผู้ต้องขังไปคุมขังนอกเรือนจำได้อีก โดยประกาศเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา ยิ่งตอกย้ำความพยายามในการเอื้อให้นช.ทักษิณไม่ต้องนอนคุกสักวันเดียว โดยอ้างเหตุนักโทษล้นคุก ทั้งๆที่นักโทษส่วนใหญ่ 99% เป็นนักโทษที่เกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้อานิสงส์จากระเบียบดังกล่าวอยู่แล้ว แต่คนที่โกงชาติโกงแผ่นดินกลับเข้าเงื่อนไขที่จะให้ไปคุมขังที่บ้านได้ อันเป็นการทำให้คำพิพากษาของศาลไม่มีความหมายต่อการลงโทษนักโทษให้หลาบจำได้เลย ด้วยเหตุดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงจำต้องนำความมายื่นฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลไต่สวนและมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งให้นายทักษิณออกไปนอนพักรักษาตัวนอกเรือนจำ อันเป็นคำสั่งหรือดุลยพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้งขอให้เพิกถอนระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง 2566 นั้นด้วย โดยในการยื่นฟ้องวันนี้ได้ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉิน เพื่อขอให้มีคำสั่งทุเลาการบังคับการใช้ระเบียบดังกล่าว จนกว่าคดีจะถึงที่สุดด้วย
ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำฟ้องต่อกกต.ต่อศาลปกครองนะครับ เพื่อยื่นฟ้อง ต่อเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐ4คนด้วยกันนะครับ คนแรกคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ คนที่2ก็คือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คนที่3ก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ คนที่4ก็คือนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ฐานใช้อำนาจหรือดุลพินิจโดยมิชอบ และละเลยการปฏิบัติหน้าที่ เอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตร ไปนอนพักตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ และยังมีการออกระเบียบ เพื่อให้ไปพักโทษนอกทัณฑสถาน มาบังคับใช้เมื่อวันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับ และในการยื่นฟ้องวันนี้เนี่ย องค์การได้ขอให้ศาลได้ไต่สวนเป็นการฉุกเฉิน เพื่อทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครอง นะครับ เพื่อให้มีงานระงับ การบังคับใช้ระเบียบ อนุญาตให้ผู้ต้องขังไปถูกคุมขังยังที่บ้านหรือนอกสถานเรือนจำได้ นะครับ เรื่องนี้เป็นมูลเหตุที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณทักษิณ ได้เข้ามามอบตัว นะครับ รับโทษตามคำพิพากษาของศาลเมื่อวันที่ 22 สิงหาที่ผ่านมา แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถูกจองจำหรือถูกคุมขังในทัณฑสถาน ก็มีความพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลกันของผู้ถูกฟ้องคดี ในการวินิจฉัยว่าคุณทักษิณป่วย และส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งๆโดยพรบราชทัณฑ์ปี 60 มาตรา 55 กำหนดไว้ชัดเจนว่าการส่งตัวผู้ป่วยหรือผู้ต้องขังไปรักษาตัวโรงพยาบาล นอกทัณฑสถานนั้น จะต้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต และก็เป็นโรคติดต่อ 2 โรคนี้เท่านั้น ส่วนโรคอื่นกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ก็จึงไม่สามารถอนุญาตได้ แต่ นะครับผู้ถูกฟ้องคดีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนกระทั่งวันนี้จะครบ 120 วันแล้ว การพักรักษาตัวในห้อง พิเศษนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณก็ยังคงอยู่ต่อไป นะครับ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้กลับมานะฮะคุมขังที่ทัณฑสถานพิเศษกรุงเทพแต่อย่างใด และตลอดระยะเวลาเกือบ 120 วันที่ผ่านมา เราก็จะเห็นกิจกรรมในการที่จะสร้างเงื่อนไข ในการที่จะขอพักรักษาตัวต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างว่าทำการผ่าตัด หรือการปล่อยภาพหรือคลิปปล่อยภาพเพียงภาพเดียวออกมาว่ามีการเคลื่อนย้ายไปทำ CT สแกน ซึ่งจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แพทย์พยาบาลพยายามจะอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลมีกฎหมายรองรับ แต่สำหรับนักโทษอื่นๆเนี่ยก็ออกมาแถลงเป็นต่อยหอยว่าสามารถ เป็นโรคนั้นโรคนี้ป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กรณีของคุณทักษิณเนี่ยเก็บงำติดงำเงื่อนไขเหล่านี้มาโดยตลอด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ